ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออก 077258 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 739 และ 740 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออก 401 และ 485 เลขท้าย 2 ตัว รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออก 82 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ